สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา ดูกล้อง Action Camera นะครับ ยี่ห้อ Eken H6s นะครับผม ของเขาก็แพ็คมาอย่างดีครับ สวยมากสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ก็จากร้าน เทคโปนะครับผม ร้านเขาก็บริการดีมากเลยนะครับผม ก็ มีรับประกัน1 ปีนะครับ แล้วก็ร้านเขาก็เป็นร้านจดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนการค้านะครับ ที่ถูกกฎหมายนะครับผม มั่นใจได้เลยของแท้แน่นอนครับ 100% นะครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวนะครับ เรามาดูข้างกล่องกันดีกว่า ว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ คือว่ามันมีระบบกันสั่น EIS นะครับผม นี่ครับ แล้วก็กล้องถ่ายความชัดได้14 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็นี่มี Wi-Fi ต่อกับโทรศัพท์นะครับ บังคับตรงที่โทรศัพท์ได้เลยนะครับผม แล้วก็มีหน้าสองหน้าจอ สองหน้าจอนี่ก็คือหน้าจอตรงนี้ครับ หน้าจอแสดงสถานะนะครับ แล้วก็หน้าจอนี่ ที่ว่าเราไว้มองนะครับผม แล้วก็จะมีของแถมก็จะมีเคสกันน้ำนะครับ เคสกันน้ำ อันนี้ก็มีเคส อันนึงก็แต่กันน้ำไม่ได้ครับ อันนี้จะมีขาตั้งกล้อง อันนี้ที่ติดกับหมวกนะครับ อันนี้ก็เชื่อมกันติดกับหมวกนี่ครับ ขันน็อต อันนี้ก็จะเป็น เวลาเรา ขี่จักรยานรัดแฮนด์นะครับ ตรงนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับผม กล้องก็ ความกว้างก็ได้170 องศานะครับผม กล้องนี้ก็ ดำน้ำได้ก็ประมาณ 30 เมตรครับ ก็มีแบตเตอรี่ ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้นะครับ เราไปดูข้างในเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มีของแถมอะไรบ้างนะครับ เปิดมา แกะตรงนี้กันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ เลื่อนออกมา อันนี้ก็จะมีนะครับเคสกันน้ำจะมีกล้องอยู่ข้างใน อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกอีก ทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะเปิดมานะครับผม อันนี้ก็จะมี อันนี้ครับ คู่มือการใช้งานนะครับผม จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ ชาร์จแบตเตอรี่ก็จะเป็นของยี่ห้อ Eken นะครับผม เปิดมาดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง มี2กล่องครับ กล่องแรกเปิดมาดูก่อน เปิดมาดู ก็จะมีตรงนี้ครับ ที่ติดกับหมวกนะครับผม อุปกรณ์ของมัน อันนี้ก็จะเป็นที่ติด ตรงนี้ครับเวลาเราจะตั้งกล้อง นี่ครับ อันนี้ขาตั้งกล้องนะครับผม ขาตั้งกล้องอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ของมันครับเอาไว้ต่อไว้อะไรกันนะครับต่อเชื่อมกัน แล้วก็มาดูกล่องที่2เลยนะครับผม กล่องที่2ก็จะมี นี่ครับ นี่สายรัดข้อมือเรื่องสายรัดข้อมือครับของรีโมทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ติดกับแฮนด์นะครับ นี่ อันนี้ไว้ติดกับแฮนด์นะครับแฮนด์รถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม เป็นบางรุ่นครับรถมอเตอร์ไซค์ที่ใส่ได้ พวก automatic ครับฟีโน่ อย่างนี้นะครับผม ติดได้ อันนี้ก็จะเป็นสลิงเล็กๆแล้วก็ cable tie นะครับ เอาไว้รัดกล้องรัดอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับเอาไว้กดถ่าย วิดีโอนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขาล็อก หมุนเกลียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคส เอาไว้กันกระแทกขอบอะไรนะครับกันได้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ติดหมวกนะครับหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อก แถมมา2อันนะครับผม เดี๋ยวเรา มาดูข้างในกล้องนี่เลยครับอ๋อนี่ก็เป็นข้างนอกนี่ก็จะเป็นเคสนะครับเคสกันน้ำนะครับ เราก็ต้องแกะออกมา แกะมาอย่างนี้นะครับ แกะมาดันเข้าก่อนแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดมาข้างในนะครับผม อันนี้ครับเคสกันน้ำ กันได้30 เมตรนะครับ นี้เรามาดูกล้องเลยนะครับว่าเป็นยังไงเปิดวิธีเปิดก็เปิดตรงนี้นะครับผม กดค้างไว้ครับ แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้น ยี่ห้อมันนะครับ Eken นะครับ นี่ครับ ผม เรามาดู เวลาเราจะ อันนี้นะครับ เวลาเราจะกด เปลี่ยนนะครับเป็นตอนนี้มันเป็นถ่ายวิดีโออยู่ครับถ้าจะกดเป็นถ่ายรูปก็กดข้างหน้านี่ครับกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วกดไปก็จะเป็นพวกตั้งค่าพวกอะไรเนี่ยถ่ายรูปต่อเนื่อง เที่ยววิดีโอ TL ภาพถ่ายนะครับ เราก็กดข้างหน้านี้เลื่อนไปก่อนครับ อันนี้ก็จะดูภาพวิดีโอที่เราบันทึกไว้ แล้วก็ เป็นภาพถ่ายที่เราบันทึกไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับ ตรงนี้จะเป็นตั้งค่า เวลากด เข้าไปตั้งค่าเราก็กดข้างบนครับ ตัวถ่ายนี่นะครับ กดเข้าไป ก็จะมี ความละเอียดวิดีโอ ความละเอียดของภาพ ช่วงเวลา วิดีโอนะครับ เรากดเดินไปมันจะมีหลายรายการครับ แสดงวันที่นะการ เปิดรับอะไรนะครับเนี่ยมันมีหมดเลยครับ ตั้งค่าได้ครับ ตั้งเสียง ตั้งเวลา ตั้ง format ก็ได้ครับ ครับผม ครับก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็กดออกมาปุ๊บนะครับ แล้วก็มาดูข้างๆครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็นปุ่ม Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เวลาเราโหลดแอปมานะครับ โหลดแอปมาแล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็กดมัน หน้าจอจากตรงนี้ครับ จะไปอยู่ตรงที่โทรศัพท์นะครับผม ข้างๆนี่ก็จะมีที่ใส่ memory card นะครับ ต้องซื้อเมมมาด้วยนะครับ ซื้อแต่กล้องมานี่ถ่ายไม่ได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นปุ่มชาร์จแบตนะครับผม ก็มีแค่นี้ แล้วก็เป็นเลนส์กล้องนะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วแสงไม่ค่อยมีนะครับผม ก็เลยใช้แบต มาส่องไว้ครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ